สวัสดีนะครับผมวันนี้พามาชมนะครับเซต combo นะครับทั้ง สาม เซตเลยนะครับก็จะมีเซตช่างไฟฟ้ามืออาชีพนะครับเซตช่างแอร์นะครับแล้วก็เซตช่างแอร์แบบไฟฟ้านะครับก็เดี๋ยวมาเริ่มเซตนี้กันก่อนนะครับต้องบอกว่าเซตนี้นะครับเราเคยทำคลิปไปแล้วนะครับก็ตัวนี้ลูกค้าจะได้นะครับโรตารี่นะครับมีสว่านไร้สาย หกสิบ นิวตันแล้วก็มีไขควง two in one นะครับไขควงกระแทก two in one แล้วก็เครื่องเจียร์นะครับแบตเตอรี่ก็ได้ สี่ ก้อนนะครับมี สี่แอมป์ สอง สองแอมป์ สอง แล้วก็แท่นชาร์จสองนะครับได้กล่องนะครับ multi-stack หนึ่งใบนะครับ แล้วก็กล่องตัวนี้อีกสองใบนะครับก็คือได้กล่องนะครับทั้งหมดนะครับสามใบเลย นะครับอ่ะคลิปอาจจะยาวนิดนึงนะครับแต่ท้ายคลิปเดี๋ยวเรามีราคาพิเศษให้ด้วยนะครับอ่ะเซตที่สองนะครับเป็นเซตช่างแอร์นะครับมืออาชีพนะครับห้าศูนย์สี่หกหนึ่งนะครับก็ลูกค้าจะได้ตัวโรตารี่นะครับหนึ่งตัวนะครับ blower ไร้สายหนึ่งตัวแล้วก็สว่านไร้สายหกสิบนิวตันหนึ่งตัวนะครับแบตเตอรี่ก็จะได้สี่ก้อนเหมือนกันนะครับมี สี่แอมป์ สอง สองแอมป์ สอง แล้วก็แท่นชาร์จสองนะครับอ่าแล้วก็ยังไม่พอนะครับลูกค้าได้กล่อง multi-stack นะครับแล้วก็ในกล่อง multi-stack นะครับเขามีอุปกรณ์เสริมให้ด้วยนะครับเป็นอุปกรณ์ hand tool นะครับเดี๋ยวมาชมกัน
แล้วก็ ตัวกล่อง แสดงว่าเราได้ทั้งหมดสามสามกล่องใช่ไหมครับ
ใช่แล้วเซตนี้ก็ได้สามใบเช่นกันนะครับก็จะมี multi-stack อ่าแล้วก็ สองใบนี้เหมือนกันเลยนะครับอ่า ได้ไปแบบคุ้มๆนะครับอ่ะด้านใน อ่านี่ให้ชม นะครับมีโฮซอตัวนี้ไปเจาะท่อแอร์ได้เลยนะครับหนึ่งและ กรรไกรตัดท่อ หนึ่งนะครับ ไขควงแพ็คคู่นะครับนี่แล้วก็อ่า ระดับน้ำเก้านิ้วแม่เหล็กตัวนี้นะครับ ไขควงทดลองไฟอีกหนึ่งนะครับแล้วก็ ประแจเลื่อนนะครับแปดนิ้วนะครับแล้วก็ยังอันสุดท้ายเป็นค้อนตีกิฟนะครับก็คือ เซตนี้ก็คือ พร้อมไปรับงานได้เลยนะครับแบบคุ้มๆ อ่าประมาณนี้นะครับเซตนี้แล้วก็ เซตสุดท้ายนะครับเซตช่างแอร์แบบอ่าไฟฟ้านะครับลูกค้าก็จะได้ตัวโรตารี่นะครับ อ่าตัวนี้ราคาสินค้า สี่สองหนึ่งแปดห้านะครับเป็นตัวสามระบบนะครับอุปกรณ์เสริมเขาให้มาครบเลยนะครับพวกดอกสกัดดอกสว่านอะไรอยู่ในนี้หมดเลยนะครับแล้วก็ได้สว่านกระแทกไร้สายสิบสองโวลต์ หนึ่งตัวนะครับในกล่องเขาก็จะมีแบตเตอรี่ให้สองก้อนนะครับมีแท่นชาร์จให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็น blower ไฟฟ้าหกร้อยวัตต์นะครับจะได้ไป สามชิ้นนี้นะครับแล้วก็ยังไม่พอนะครับ ด้านในกล่อง multi-stack ของเขานะครับมีอุปกรณ์เสริมให้เช่นกันนะครับเดี๋ยวมาดู นี่ นะครับก็จะได้ตัวไขควงแพ็คคู่นะครับหนึ่งนะครับ อ่ากรรไกรตัดท่อสองนะครับค้อนตีกิ๊บสามนะครับแล้วก็ ระดับน้ำแม่เหล็กนะครับเก้านิ้ว สี่นะครับแล้วก็ประแจเลื่อนห้านะครับอันสุดท้ายก็จะเป็น ไขควงทดลองไฟนะครับอ่า ได้ไปแบบนี้เลยนะครับ อ่ะก็ราคานะครับราคา เดี๋ยวมาเริ่มเซตนี้กันก่อนนะครับปกติตัวนี้นะครับลูกค้าเราขายกันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับอ่ะ เราขายพิเศษให้เลยนะครับสำหรับลูกค้าที่มาเห็นคลิปนี้นะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาทเท่านั้นเอาไปเลยนะครับอ่ะแล้วก็เซตอ่าเซตที่สองเนาะนะครับเซตที่สองก็คือ เซตตัวนี้ที่ผมได้รีวิวไป อ่าห้าศูนย์สี่หกหนึ่งนะครับ ช่างแอร์สิบแปดชิ้นปกติ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย นะครับเหลือ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะครับเอาไปเลยนะครับแล้วก็เซตนี้ ช่างแอร์มืออาชีพสิบสี่ชิ้นนะครับปกติ หกพันห้าร้อยเก้าสิบ นะครับเซตนี้เราขายให้เลย ห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับอ่ะแล้วก็พิเศษจากทางร้านนะครับผมมี ตัวนี้แถมให้ด้วย นี่ กระเป๋าผ้าแบบ อย่างดีเลยนะครับไปใส่อุปกรณ์เครื่องมือช่างได้เลยเพราะว่าตัวผ้าเขาแบบหนาๆนะครับอันนี้แถมให้เลย นะครับแล้วก็ยังไม่พอ ทั้งสามเซต ส่งฟรีทั่วประเทศนะครับจัดไปได้เลยครับขอบคุณครับ